กับสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อีกตามเคยละจ้ามื้อนี้ มากินข้าวเช้านำกันจ้าพี่น้อง ลาบงัวเนาะนี่ลาบดิบกับสุกผสมกันเลย ผักก็บ่มีหยังหลายดอกจ้านี่ผักก็มีผักอีเลิศ บักกอก ใบบักกอก บักเขือ แล้วก็พริกสดเนาะ แล้วก็บักแตง มามามาสวัสดีท่านผู้ชมเร็ว หืม สวัสดีท่านผู้ชมบ่ เฮงเอ้ยจ้ะลาบดิบ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเด้อจ้า คำใหญ่ๆไปเลยจ้ะนี่ นี่ลาบดิบ ข้าวอยากเหนียวจักหน่อย อืม จ้าเอ๋ หืม บักลามาหาแม่ติ หืม อืมบักลามาหาแม่ ไปนอนใส่เมื่อคืนบักแห้ง หืม บักแห้งไปนอนใส่ ใบบักกอกจ้ะ เข้ากันปะยังใบบักกอก บักแตง อืมกรอบ บักแตงลายเด้อพี่น้อง อ่อมใส่เนี่ย เข้ากันปานหยัง แซ่บหวานกรอบ ยิ่งปิดสดๆอยู่สวนนี่มากินเด้อพี่น้องแซ่บ อืม วันนี้ก็จะได้กราบลา พ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เลือกตั้งแล้ว ก็สิได้ไปตลาด <coughs> เผ็ด <laughs> เผ็ดแม่จ้า <laughs> แต่ว่าหั้งแซ่บ ผู้ใดทันได้ไปเลือกตั้งก็ไปเด้อจ้าเอ้ย ไปเลือกตั้งกากบาทเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องมื้อนี้ อืม แซ่บ บักหลาสิลาท่านผู้ชมติบัดนี้ หืม ลาท่านผู้ชมบ่บัดนี้ <laughs> เพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นมาหาตาเช้าๆพี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามากดติดตามให้แล้วก็บ่ ป๋าบ่ถิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้ละจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า